เดี๋ยวทุกคน แล้วผมเห็นคนถามผมมาเยอะมากว่า teleport เนี่ยถ้าวางไว้เกินสามอันเนี่ยมันจะวาร์ปยังไง ผมก็คิดว่า teleport เนี่ยเวลาวาร์ปเนี่ยมันก็น่าจะสุ่มเนาะแต่ว่าเพื่อจะไม่เชื่อกัน เดี๋ยวผมเข้าเกมไปทดลองให้ดูนะครับ แต่มันอาจจะไม่สุ่มก็ได้นะ เดี๋ยวผมเข้าไปทดลองให้ดูในเกมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจดมาด้วยว่าวาร์ปแต่ละครั้งเนี่ยมันจะไปที่ไหน เพื่อจะหา pattern ของการวาร์ปได้นะครับ แล้วก็จับหลักในการใช้ teleport ได้อะไรอย่างนี้ แต่ที่ผมแนะนำก็ <laughs> วางแค่สองอันก็พอแล้ว มาของที่เราต้องใช้ในการทดลองนี้ก็คือเราต้องใช้ไม้กับเหล็กจำนวนมากนะครับทุกคน เราก็จะเปิด map ไปเรื่อยๆนะ โดยที่เราจะไม่ได้สนใจว่าจะช่วยเด็กหรือเปล่า เพราะว่าเด็กมันก็ไม่มีผลกับการวาร์ปของเราอยู่แล้วนะ ก็เดี๋ยวเราตัดไม้เสร็จใช่ไหมเราก็จะวิ่งหาพวกอ่าถ่านก่อนนะครับทุกคนถ่านแล้วก็ถังน้ำมันนะ รอบนี้ผมทำแคมป์ไฟเสร็จในวันที่สามตอนเช้า เอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมก็สามารถสร้าง teleport สามอันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ผมสร้างมาสามอันเลย แล้วเดี๋ยวผมวาง นี่ผมวางเรียงกันเลย อันที่หนึ่ง อันที่สองก็ไว้ตรงนี้ข้างๆกันนี่ แล้วก็อันที่สามไว้ตรงนี้ นี่เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมเดี๋ยวลืม เดี๋ยวเพื่อมีคนลืมเดี๋ยวผมวางเทียนไว้ข้างหน้า นี่ อันที่หนึ่ง หนึ่ง อันที่สอง หนึ่ง สอง อ้าว อันที่สามไม่มีเทียนนะดิ อันที่สามเป็นต้นไม้สามต้นแล้วกันนะทุกคน เพราะว่าผมหาเทียนได้แค่เล่มเดียวอะผมขี้เกียจไปหาเทียนเพิ่มนะ เอาแล้วนะทุกคน และถ้าพร้อมแล้วเนี่ย เรามาลองวาร์ปกันดูดีกว่านะทุกคน ผมยังไม่ได้วาร์ปเลยเนาะ นี่เดี๋ยวผมจะเริ่มวาร์ปจากเครื่องอันที่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะเปิดใช้วาร์ปเครื่องเดิมซ้ำๆนะ เครื่องละยี่สิบครั้งก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วเนาะ อืม ไปครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งเราวาร์ปมาที่เครื่องวาร์ปอันที่สองนะครับทุกคน ครั้งที่สอง มาที่เครื่องที่สาม ครั้งที่สาม มาที่เครื่องที่สอง ครั้งที่สี่ ไปที่เครื่องที่สามเฮ้ย เหมือนเจอ pattern เหมือนเจอ pattern ทุกคน เหมือนเจอ pattern ครั้งที่ห้า ไปที่เครื่องที่สองเฮ้ย มันสามสองสามสอง มันสองสามสองสามสองสามตลอดเลยทุกคน หรือว่านี่จะเป็น pattern ของมัน ยังไม่รู้ยังไม่รู้ ต้องลอง ต้องลองเพิ่ม ต้องลองเพิ่ม ครั้งที่หก ครั้งที่หกมาที่เครื่องที่สอง ครั้งที่เจ็ด ครั้งที่เจ็ดมาที่เครื่องที่สาม ครั้งที่แปด ครั้งที่แปดก็มาที่เครื่องที่สามเหมือนเดิมนะ ครั้งที่เก้า ครั้งที่เก้ามาที่เครื่องที่สอง ครั้งที่สิบ ไปที่เครื่องที่สาม ผมใช้เครื่องวาร์ปเครื่องที่หนึ่งเนี่ยวาร์ปทั้งหมด ยี่สิบ รอบ ผลสรุปก็ได้ตามนี้นะทุกคน วาร์ปไปที่ teleport เครื่องที่สอง สิบ ครั้ง แล้วก็เครื่องที่สามอีกสิบครั้งนะทุกคน ก็อัตราการวาร์ปก็ห้าสิบต่อห้าสิบเนาะ แต่เดี๋ยวเราต้องทดลองอีกสองเครื่องด้วย เพราะว่าแค่เครื่องเดียวเนี่ยมันยังบอกอะไรเราไม่ได้นะครับทุกคน ถ้าเราสงสัยเนี่ยเราต้องทดลองและทดลองให้มันเยอะๆด้วยครับ ไม่ใช่แค่ทดลองแค่ครั้งสองครั้งเนาะ ยิ่งเราทดลองเยอะเนี่ย ความน่าเชื่อถือมันก็จะยิ่งเยอะนะทุกคน งั้นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมไปเร่ง speed เครื่องที่สองต่อนะครับ เอาละทุกคนแล้วผมก็วาร์ปที่เครื่องวาร์ปที่สองเนี่ยจำนวนยี่สิบรอบแล้วเนาะแล้วก็ผลลัพธ์ก็คือตามนี้นะครับทุกคนผมวาร์ปไปที่เครื่องวาร์ปแรกเนี่ยแปดครั้งส่วนวาร์ปไปที่เครื่องวาร์ปที่สามเนี่ยสิบสองครั้งนะครับเปอร์เซ็นต์ก็จะไม่ใช่ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะทุกคนก็วาร์ปไปที่เครื่องหนึ่งกับเครื่องสามเนี่ยก็จะเป็นสี่สิบกับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน ต่อไปเราไปลองวาร์ปที่เครื่องวาร์ปที่สามกันดีกว่านะครับ เอาละทุกคนแล้วผมก็วาร์ปเครื่องที่สามจำนวนยี่สิบครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็จำนวนที่ผมวาร์ปไปได้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องที่หนึ่ง สิบแล้วก็เครื่องที่สอง สิบเหมือนกันนะครับทุกคน ก็อัตราอัตราส่วนเท่ากันนะแต่ว่าดูจากผลที่ผมไปทำมาเนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยเป็น pattern เท่าไหร่นะทุกคนผมก็จะสรุปว่าถ้าวาร์ปกันสามเครื่องเนี่ยมันก็จะสุ่มแล้วกันนะแล้วเผื่อใครที่สงสัยว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดเครื่องวาร์ปที่เราจะวาร์ปอันแรกไว้ อย่างนี้ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปเปิดเครื่องวาร์ปที่เราต้องการจะไปแบบนี้ แล้วเราจะวาร์ปไปที่เครื่องที่เปิดหรือไม่อันนี้ผมก็สงสัยเหมือนกันก็เลยจะมาลองให้ทุกคนดูนะก็มาดูกันดีกว่าว่ามันจะวาร์ปไปที่เครื่องที่เปิดหรือเปล่าหรือว่าจะวาร์ปไปที่เครื่องที่ปิดด้วย อ่ะครั้งแรกมันก็วาร์ปไปที่เครื่องที่ปิดเลยทุกคนดูดิ แต่เดี๋ยวไม่แฟร์เดี๋ยวเราต้องลองสักห้าหกรอบแล้วกัน อ่ะรอบที่สอง รอบที่สองก็ยังไปเครื่องที่ปิดอยู่นะรอบที่สาม รอบที่สามมาที่เครื่องที่เปิดแล้วครับ รอบที่สี่ รอบที่สี่ก็มาที่เครื่องที่เปิดนะ รอบที่ห้านะทุกคนรอบที่ห้า ไปที่เครื่องที่ปิดรอบที่หก ไปที่เครื่องที่เปิด รอบที่เจ็ด รอบที่เจ็ดก็มาที่เครื่องที่เปิดนะครับทุกคนรอบที่แปด รอบที่แปดก็มาที่เครื่องที่เปิดเหมือนกัน รอบที่เก้า ก็ยังมาที่เครื่องที่เปิดนะรอบที่สิบ รอบที่สิบไปที่เครื่องที่ปิดสรุปแล้วเราไปที่เครื่องที่เปิดหกรอบแล้วก็เครื่องที่ปิดสี่รอบนะทุกคนดูจากดูจากที่ผมทำมาแล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นการสุ่มเหมือนเดิมนะแล้วผมก็สงสัยเพิ่มว่ามันจะเป็นการวาร์ปไปที่เครื่องวาร์ปที่เราวาร์ปล่าสุดหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวผมวาร์ปเล่นๆมาก่อน อ่ะ เครื่องวาร์ปแรกเราจะวาร์ปไปที่เครื่องที่สามนะ แล้วหลังจากนั้นเราเปิดเครื่องที่สามต่อ มันวาร์ปไปที่เครื่องที่หนึ่ง ตี อ่ะงั้นเราลองเปิดเครื่องที่หนึ่งอีกทีนึง เอารอบนี้ไปเครื่องที่สองสรุปก็คือ มันมั่วนะทุกคนถ้าใครจะวาง teleport เนี่ยผมก็แนะนำให้วางแค่สองอันก็พอแล้วเนาะ teleport มันย้ายไม่ได้นะทุกคนใครจะวางก็เลือกวางดีๆแล้วกันนะ เอาละนะทุกคนแล้วผมก็ทำการทดลอง teleport ให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ทดลองไปทั้งหมด หกสิบเจ็ดสิบ รอบเลยแล้วก็ผมจริงๆแล้วเนี่ยผมเคยทดลองก่อนหน้านี้แล้วนะ อีกหกสิบรอบแต่ว่าคลิปนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้เอามาลงนะเพราะว่าผมหา pattern มันไม่เจอเห็นว่ามีคนถามเยอะผมก็เลยมาทดลองให้ดูอีกรอบหนึ่งเลยแล้วกันก็รวมๆแล้วเนี่ยผมทดลองวาร์ปไปร้อยกว่ารอบอะ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบรอบอะทุกคน ผลสรุปก็คือวาร์ปสุ่มนะ รอบก่อนที่ผมมาอัดคลิปเนี่ย บางรอบเนี่ยผมวาร์ปไปฝั่งหนึ่งได้สองรอบ อีกฝั่งหนึ่งได้สิบแปดรอบเลยก็มีนะ ก็สรุปแล้วก็คือมันสุ่ม สุ่มแบบสุ่มสุดๆอะทุกคน ส่วนใครที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วเนี่ย มีเพื่อนที่ยังสงสัยเรื่องนี้อยู่ เรื่องการ teleport เนี่ย ก็สามารถส่งคลิปนี้ไปบอกเพื่อนได้นะครับว่ามันสุ่ม ส่วนใครที่ยังไม่เชื่ออีกก็สามารถไปทดลองได้นะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ